เรียนท่านอธิบดีผู้พิพากษาภาคแปดท่านผู้พิพากษาหัวหน้าศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดสุราษฎร์ธานี ท่านผู้พิพากษาสมทบ และก็ท่านผู้อำนวยการศูนย์ฝึก และก็รวมถึงน้องๆท่านผู้มีเกียรติทุกท่านด้วยนะคะ ตื่นเต้นมากๆเลยค่ะ ก็ที่จริงแล้วนะคะหนูก็เป็นคนสุราษฎร์เหมือนกันตอนเด็กๆเนี่ยอยู่ที่นี่ แล้วก็ อาจจะพูดภาษาใต้ไม่ได้แต่ก็ฟังรู้เรื่องนะคะ ลำดับแรกก็ขอขอบคุณนะคะสำหรับ การโหวตนะคะจากพี่ๆน้องๆชาวจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะในการที่หนูได้เข้าไปประกวดในโครงการของ Academy Financial Season หก ค่ะก็ได้รับ คะแนนโหวตจากทุกๆคนนะคะก็ขอขอบพระคุณมากๆค่ะรวมถึง วันนี้ก็รู้สึกเป็นเกียรติค่ะที่ได้มาในงาน ศาลเยาวชนเติมฝันปันน้ำใจไปกับกุญแจซอลค่ะพอทราบว่ามีโครงการนี้ก็แบบตื่นเต้นมากโอ้โหแบบเราจะได้มาพูดอย่างนี้เหรอปกติก็แบบก็พูดแต่ว่าไม่ค่อยได้เป็นโอกาสพูดแบบเป็นทางการอะไรมากอย่างเงี้ยค่ะก็ตื่นเต้นมากยังไงก็ถ้าเกิดมีอะไรผิดพลาดก็ขออภัยด้วยนะคะ ค่ะ ก็รู้สึกดีใจมากค่ะในการที่ได้เข้ามาเป็นหนึ่งในนักล่าฝันรู้สึกเหมือนกับว่าเราได้ทำความฝันของเราได้เป็นจริงก็คือการร้องเพลงชอบตั้งแต่เด็กๆแล้วก็ เวลาว่างช่วงปิดเทอมก็ไปประกวดเวทีนู้นเวทีนี้ส่วนใหญ่ก็จะไม่ค่อยได้ค่ะพอแบบเกือบได้เกือบได้ก็แบบว่าไม่ได้ก่อนก็เลยแบบว่าชินพอมาได้ก็ตื่นเต้นมากนะคะก็อยากจะเป็นกำลังใจให้น้องๆทุกคนนะคะคนที่มีความฝันเชื่อว่าทุกคนมีความฝันแต่บางคนก็ยังไม่กล้าไม่กล้าจะทำคิดว่าอะไรทำแล้วถูกต้องทำแล้วดีก็คือทำไปเลยค่ะเหมือนพี่เนี่ยพี่คิดว่าการร้องเพลงเนี่ยเป็นการที่แบบ ได้สร้างความสุขให้กับคนฟังอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ ไม่มีคำให้ใครเดือดร้อนด้วยนะคะแล้วก็รู้สึกดีใจที่ได้มาพบน้องๆแล้วก็มีโอกาสได้มาจังหวัดสุราษฎร์ธานีจริงแล้วพี่เกิดที่นี่แต่พอมีอยู่ครั้งหนึ่งตอนมัธยมคุณแม่บอกว่าเนี่ยถ้าเกิดสมมติว่าทำคะแนนได้ดีๆเดี๋ยวเราไปสอบที่กรุงเทพดูพี่ก็เลยพยายามอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ไปเรียนที่บดินทร์สองก็เป็นนักเรียนความสามารถพิเศษทางด้านนาฏศิลป์นะคะ ก็ อยากจะขอบคุณศาลและก็สถานที่ฝึกนะคะที่ได้ให้หนูมาพบน้องๆแล้วก็อยากจะเห็นน้องๆคนเข้มแข็งเป็นเด็กดีเป็นคนที่มีความฝันในการสร้างสรรค์ชีวิตของตัวเองนะคะก็ทราบว่าในหลวงของเราเนี่ยก็เป็นห่วงใยประชาชนใช่ไหมคะก็อยากจะเห็นประชาชนทุกคนมีความสุข นะคะรวมตลอดถ้าเด็กๆทุกคนเนี่ย มีความสุขพระองค์ท่านก็จะมีความสุขด้วยนะคะ ตื่นเต้นจริงๆเลยเห็นหน้าเห็นหน้าน้องทุกคนก็ดีใจนะคะแต่ว่าก็อาจจะทั่วถึงบ้างไม่ทั่วถึงบ้างนะคะ ดีใจจริงๆคิดว่า คิดว่าอ่ะน้องๆอยากจะถามอะไรพี่มีใครจะถามอะไรไหมคะ ร้องเพลงให้ฟังเหรอคะจริงแล้วพี่เป็นคนขี้เขินมากนะคะน้องแต่น้องอยากฟังพี่ก็จัดให้นะคะแต่ต้องสัญญาก่อนว่า พี่ว่าเนี่ยน้องเป็นคนที่แบบมีความฝันเหมือนกันใช่ไหม นี่เพราะฉะนั้นน้องก็ต้อง อย่าลืมทำความฝันของตัวเองให้เป็นจริงคือเชื่อได้ค่ะว่าทุกคนฝันแต่บางคนแบบว่า กลัวยังไม่กล้าที่จะทำฝันแต่ว่าฝันแล้วก็ทำฝันที่ถูกต้องคือฝันที่แบบไม่ทำให้คนเดือดร้อนอ่ะเดี๋ยวพี่ร้องเพลงให้ฟังแล้วกัน น้องเคยได้ดูละครไหมอะละครที่พี่เล่นอะ โอ้โห เจ๋งอะ ใช่ใช่ อ่ะพี่ร้องนิดนึงถ้าเกิดน้องร้องได้ช่วยกันร้องได้นะคะ พี่ตื่นเต้นมากเลยน้องยังไง น้องไม่ต้องเกรงใจเลยเราคนกันเองน้องนะ เมฆลามาล้อแก้ว เราไปสู่เห็นแล้วคว้างคว้างออกไป อ้าวอย่าลืมช่วยอ้าวเกิดเป็นฟ้าแล้ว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 ผ่าเปรี้ยง ลงมาที่กลางหัวใจ โอ้โหน้องก็หนาแน่นมากเลยขอบคุณมาก นะคะ เนี่ยน้องนี่ก็เป็นความฝันของพี่เหมือนกันนะพี่ฝันว่าอยากจะเป็นนักแสดงอยากเป็นนักร้อง พี่ก็อ่ะพอนักร้องได้แล้วก็ได้มีโอกาสเล่นละครละครเรื่องแรกพี่ละครมนต์รักสายฟ้าแลบ ใช่ไหม ฮะ อ่าแล้วเรื่องที่สองก็สวรรค์จ้างโอ้โหน้อง อ่าแล้วพอเดี๋ยวเดี๋ยวจะมีละครอีกเรื่องหนึ่งนะคะน้องๆก็เป็นละครละครเย็นเล่นคู่กับพอสนะคะเรื่องเสน่ห์บางกอกค่ะยังไงน้องก็อย่าลืมติดตามนะคะพี่อาจจะหน้าตาไม่สวยอะไรมากแต่ก็อยากให้น้องๆทุกคนนะคะได้ดู เกี่ยวกับความฝันแหละอืมอยากให้น้องๆอ่ะมองว่า คือทุกคนอ่ะทุกคนมีทุกอย่างเท่ากันอวัยวะเท่ากันหมด อยู่ที่ว่าจะหยิบมาใช้ได้ถูกไหมทุกคนมีเสน่ห์ในตัว อยู่ที่ว่า เราจะหยิบมาใช้ได้ให้ถูกต้องหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะอย่างน้องเนี่ยรู้บางคนก็แบบใฝ่ฝันว่าเอออยากเป็นนักฟุตบอลทีมชาติใช่ปะ นั่นแหละน้องก็ฝันต่อแล้วน้องก็ทำให้ได้พี่เชื่อว่าน้องทุกคนทำได้นะคะอ่ะน้องใครมีคำถามอะไรจะถามอีกไหมคะ
การที่พี่กุญแจซอลได้เข้าไปอยู่ใน เอ เอฟ หก
ค่ะ
มีความรู้สึกท้อไหมครับ
ก็ ถามว่าท้อไหมเหรอพี่ก็มีท้อเหมือนกันเพราะว่าเวลาที่เข้าไปในบ้านเนี่ยเหมือนกับว่าเราไม่ได้แบบคือแต่ละคนเนี่ยถามว่าเออเข้าไปในบ้าน เอ เอฟ อยากไปทำอะไรบางคนก็บอกว่าอย่าไปกินนู่นอย่าไป ไป เล่นอะไรคืออยากไปอยู่ในบ้านอะไรอย่างเงี้ยสำหรับพี่ก็คือเข้าไปเรียน อันดับแรกคือ อุปสรรคของนักล่าฝันทุกคนก็คือการจดเพลงค่ะ ซึ่งมันก็มีท้อเหมือนกัน อย่างเพลงในแต่ละวีคอย่างเงี้ยพี่อยู่ถึงวีคสิบเอ็ดพี่ก็ได้เจอโจทย์เพลงที่เป็นแบบเพลงไม่ใช่เพลงของประเทศเราคือเพลงจีนอย่างเงี้ยก็มีความท้อเหมือนกันเราก็พูดภาษาจีนไม่ได้แล้วจะทำยังไงดีอะไรเงี้ยก็เลยแบบคิดว่าเออทุกคนก็ทำได้แล้วก็ต้องทำได้เราก็มีเท่ากับทุกคนสติปัญญาสมองอยู่ที่ว่าเราจะพยายามไหมคือคือเหมือนกระแสจิตเหมือนกันนะน้องถ้าเราตั้งจิตว่าเราทำมันนี้ได้เราก็จะทำได้น้องเคยไหมแบบ น้องเนี่ยเมื่อกี้พี่ร้องเพลงใช่ไหมเพราะฉะนั้นพี่ว่าน้องก็อยากร้องเหมือนกันเพราะฉะนั้นอ่ะ พี่เป็นกำลังใจให้ขอเสียงปรบมือหน่อยเลย เต็มที่เลย
จบเถอะนะ โปรดกลับผู้หญิงดีๆคนหนึ่ง คนที่ครั้งหนึ่งเคยโชคดี มากมายจบตรงนี้ ช่วยเอาชีวิตดีๆคืนไป เกลียดกลัวสายตาที่ใครใคร ถ้าถามว่าฉันไม่เจียม
โอ้ สุดยอดสุดยอด สุดยอดสุดยอด เห็นไหมเสียงดีจริง
ก่อนหนูเข้าไปหนูขออะไรอย่างได้ไหมคะ
ๆเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูให้
เตรียมเลยค่ะหนูไม่ต้องการปฏิทินค่ะ
ขออะไร ไม่น้อยอย่าขอยากนะไม่ดี ขออะไร
หนูขอกอดคนสวยสักทีได้ไหมคะ
โอ้ยได้ โอ้ยเรียบร้อย
ขอบคุณค่ะ
เป็นกำลังใจให้น้องนะเป็นกำลังใจให้เป็นกำลังใจให้ใครมีอะไรถามอีกไหมคะฝั่งนี้อ่ะฝั่งเนี้ย พ่อกับแม่ ปู่ย่าและตายาย คุ้มครองภัยอันตรายให้พวกหนู ให้ความรัก อบรม บ่มเลี้ยงดู ได้คุณครูให้ความรู้ด้านพัฒนา กว่าจะโต เติบใหญ่ได้เท่านี้ นี่ความดี ที่มีมากหนักหนา จะทดแทนบุญคุณ ที่ผ่านมา มันศึกษา เรียนวิชาทำควา
มดี รู้รักสามัคคี มีวินัย ตั้งใจกตัญญูผู้อุปถัมภ์ มีความเชื่อในกำหนด กฎแห่งกรรม ความเพียงพอ ชักนำให้สุขเอ่ย